สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศมุมสูงกันบ้างนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งเกาลูนนะคะ ตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นเรือ เฟอร์รี่ชะลอเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ เซ็นทรัลนะคะเพื่อนๆ มี มีเครื่อง เฮลิคอปเตอร์นะคะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าบินไปไหนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่เป็น อู่จอดรถนะคะเพื่อนๆรถบัส เรือเฟอร์รี่ สงสัยจะรอเวลาเรือ ออกจากท่าไปแล้วและลำนี้ก็เข้ามาแทนที่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นที่ท่าเรือเซ็นทรัลนะคะ ตรงนี้เป็นจังหวัดนะคะเซ็นทรัลเพื่อนๆ จะพามาดูวิว วิวสูงๆตรงนี้จะย้อนแสงเพื่อนๆ พามาชมตึกนะคะ วิวตึกวิวตึก นกกระจอก วันนี้ฟ้าแจ้งจำปาง เพื่อนๆ ดอกอะไรเอ่ยไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะสวยดีนะคะเพื่อนๆไม่ทราบว่าดอกอะไรสวย ข้างบนนี่จะเงียบสงบนะคะเพื่อนๆ จะไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะคะเพื่อนๆ จะติดเสียงดนตรีไหมล่ะ หืมเพื่อนๆ จะติดเสียงดนตรีไหม นี่แม่บ้าน กลุ่มแม่บ้าน เดินเลาะพาเพื่อนๆเลาะ เลาะไปทั่ว ลมดีมากเลย เพื่อนๆ มุมนี้จะคนจะเยอะนะคะ คนจะมานั่ง ทานกาแฟ เข้าข้างในคนจะเยอะเลยนะคะ เดินเลาะเดินเลาะ เหมือนเดินมันดาดฟ้าเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ห่างจากเสียงเพลง จะติดเสียงเพลงไหมล่ะ เนี่ยแม่บ้านทางนั้นนะคะเพื่อนๆ แม่บ้านทางนั้น เสากระโดงระยงระยาวนะคะ นี่ถ้ามาเดินมาทางนี้มุมนี้เพื่อนๆจะเห็นชิงช้านะคะ ชิงช้าสวรรค์ ยังไม่เห็นชิงช้าหมุนเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ข้างล่างก็เป็นรถนะคะ ไอเสียงดนตรีเนี่ยไม่ทราบว่าจะติดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ โดยมากคนจะไม่ค่อยขึ้นมาข้างบนนะคะเพื่อนๆด้านนี้ก่อสร้างนะคะ จะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆก็ติดกระจกไว้นะคะ มุมกระจก นะ กำลังก่อสร้างนะคะท่าเรือนะคะเพื่อนๆตอนนี้ จังหวะ มีสะพานข้ามที่จะไปท่าเรือเซ็นทรัลนะคะเพื่อนๆคนจะเยอะมาก คนก็จะมานั่งพักผ่อนคุยกันนะคะเพื่อนๆ เดินเลาะไปทั่วเลย ตรงนี้จะย้อนแสงโอ้ยแต่กระจกหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เลาะไปเลาะมาแล้วหลงนี่ ไปลงด้านไหน เขาติดกระจกหมดนะคะเพื่อนๆ ติดกระจกหมด มาทางไหนก็ต้องกลับทางนั้นนะคะ รถไฟใต้ดินนะคะเพื่อนๆ เป็นรถไฟใต้ดิน ตรงนี้จะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ เลาะไปทั่วกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านนะน้อยมากนะคะ ที่แม่บ้านจะขึ้นมาข้างบนนี้นะคะเพื่อนๆ และมากจะอยู่ข้างล่างเพราะข้างบนนี้มันจะร้อนนะคะ มันจะร้อน อากาศจะร้อน Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ Yuk Thai ต้องขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ